สวัสดีค่ะ หนูดีออปรียเนซัมมามูดี มิสแกรนด์อ่างทองริโก
หนูดีเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อคืนก็ทำเต็มที่ในคืนนั้นค่ะ แต่หนูดีคิดว่าเราสามารถทำได้ดีมากกว่านั้นยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าที่เราฝึกมา มันแบบมันมันอยากให้คนดูรู้สึกแบบหืมอื้อหืออย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อคืนอาจจะยังไม่ว้าวเท่าไหร่ หนูดีจะนำข้อผิดพลาดนี้นะคะ ไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแน่นอนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มีทั้งคำติมีทั้งคำชมทุกๆอย่างที่แม่ๆแล้วก็พี่ๆทุกคนบอกนะคะ หนูดีสัญญาเลยค่ะว่าหนูดีจะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอย่างแน่นอนค่ะ
หนูดีคิดว่าเราไปพลาดหรือจุดอ่อนเราตรงไหนเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนคือการที่เราไม่ take time อยู่หน้ากล้อง เพราะว่าคนดูทางบ้านอีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลยค่ะ เนี่ยคือข้อผิดพลาดของเราพอเราเราโพสเสร็จปุ๊บเราก็กลับเลย อันนั้นแหละค่ะคือข้อผิดพลาดของหนู ส่วนอย่างอื่นการเดินการล็อกท่าอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าโอเคแล้ว นั่นแหละค่ะ ที่สิ่งที่หนูต้องปรับปรุงเมื่อคืนอาจจะอาจจะเพิ่ม mood ด้วยอีกนิดนึงกลายเป็นแบบ อย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เรากลับมาถึงโรงแรมนะคะ เราก็มานั่งคุยกันว่าเรามีสิ่งไหนที่ต้องปรับปรุงหรือเพิ่มเติมหรือแก้ไข แล้วตรงนั้นแหละค่ะ เราก็ปรับปรุงเดี๋ยวนั้นเลยว่าการ take time นะ เธอยังไม่ take time ได้ดีพอ การเดินขาตึงโอเค เธอโอเคแล้ว แต่ว่ามันสามารถดีได้มากกว่านั้นอีก อะไรที่เราคิดว่าศักยภาพเรามันถึงอ่ะ หนูดีจะพยายามทำให้ถึงให้ได้เลยค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คนหนูดีเชื่อว่าคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอว่าหนูดีจะต้องออกมาแบบ แน่ เพราะฉะนั้นหนูดีจะทำให้ได้ค่ะ หนูดีอยากทำให้ทุกคนรู้ได้เห็นว่าหนูดีมีศักยภาพมากแค่ไหนค่ะ
และเสียงเชียร์ในฮอลล์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการเดิน
มากที่สุดค่ะ เพราะว่าพอเสียงในฮอลล์ขึ้นมาอ่างทองอ่างทองหนูแบบ มาแหละเนี่ยแหละที่ของฉัน
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้
วันนี้วันนี้
อ๋อวันนี้รอบวัน
ค่ะ
รอบชุดเอ้ยขวัญใจ
ขวัญใจของชาวขอนแก่น
ค่ะ
เรามีความพร้อมขนาดไหนคะ
อืม ก็เมื่อคืนก็ซ้อมทั้งคืนเลยค่ะ แต่ว่าจะไม่บอกให้คาดหวังแต่อยากให้ตั้งตารอนะคะ เพราะว่าเราฝึกซ้อมกันหนักมากแล้วก็ชุดเนี่ยสวยมากพี่ๆตั้งใจปักกันแบบตาแตกมาก แม่ๆหนูก็ตั้งใจคิดโชว์ คิดท่าโพสอะไรให้เป็นอย่างดี หนูดีก็จะพยายามทำให้เต็มที่ฝากแม่ๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับหนูดีออนปริยาเนซัมมามูดีมิสแกรนด์อ่างทองริโกคนนี้ด้วยนะคะ And thank you to my international fans. I I really appreciate you guys that you guys always supporting me and always tell me what I'm doing right and what I'm doing wrong. I will keep this and I will practice myself. I will be the best version of myself. I promise you guys. Thank you and I love you. Xin chào Việt Nam, cảm ơn.